นะคะ น้อยๆกับไข่ค่ะพี่น้องเขียด นะคะ ไข่เต็มท้องค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะกินข้าวกับเล็กยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดเนาะค่ะมื้อนี้เล็กพาพี่พาน้องมากินพี่น้องคะอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ว่าฝนตกมาเบิดมื้อเบิดคืนเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้เขียดมาอ่อมค่ะพี่น้อง อันจักเขียดอีหยังเด้อค่ะอันนี้เล็ก บ่ฮู้แต่ว่าไข่เต็มท้องค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมาเด้อจ้ะแซ่บๆกับเล็กค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะฝนตกนะคะได้กินอาหารอีสานบ้านเฮา นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะ จ้ำก่อนค่ะ ฝนตกพี่น้องเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะพี่น้องค่ะ ได้น้ำต้มพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเบิ่งนะคะ น้อยๆกับไข่ค่ะพี่น้องเขียด นะคะ ไข่เต็มท้องค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะกินข้าวกับเล็กยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ คำละโตค่ะพี่น้อง อ่อมเขียดใส่อันต้นหอมนะคะพี่น้องคะ ไข่พี่น้องคะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าหลังจากที่ว่าบ่ได้กินมาโดนเนาะค่ะ ไข่เต็มท้องค่ะพี่น้องคะ หน่อไม้ก็อ่อนๆค่ะพี่น้องคะ หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากินข้าวแลงกับเล็กค่ะพี่น้อง อ่อมพี่น้องอ่อมใส่ข้าวเบื่อนำเด้อค่ะจักหน่อยหนึ่ง มันจะอดตัวอยู่ค่ะพี่น้องคะ หน่อไม้แบบอ่อนแห้งค่ะ กระดูกแบบอ่อนแฮงค่ะพี่น้องคะ ทางใดฝนตกนะคะพี่น้องคะ บ้านเล็กตกรินเบิดมื้อเบิดเว็นเลยค่ะพี่น้อง อยากกินปิ้งปลาดุกนาค่ะพี่น้องคะ สั่งเพิ่นไว้อยู่เนาะค่ะ ผู้ใดได้ไอ้ปลาดุกนาเนาะค่ะ เอามาขายให้เล็กแหน่เด้อ ว่าซั่น อยากกินปิ้งปลาดุกนากับตำบักถั่วนะคะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งค่ะ อ่อมเขียดน้อยเนาะค่ะ นึ่งข้าวฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง จ้ำบัดนี้ค่ะ พี่น้องคะ ฝนมาแฮงค่ะ พี่น้องคะ ฝนมาแฮงแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเล็กสิได้ขอตัวเข้าไปกินข้างในบ้านก่อนเนาะค่ะ กินข้างหน้าบ้าน ย้านฝนสาดค่ะพี่น้องคะ ค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ อ่อมเขียดนาน้อยเนาะค่ะพี่น้องคะ เขียดจีนาบ้านเฮาเนี่ยล่ะค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ เล็กก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เล็กนะคะพี่น้องคะ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ อาหารอีสานบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ มื้อนี้เล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ สวัสดีค่ะ